สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ Big Ass นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ ผมนำเหรียญ ที่เป็นสิริมงคล มากๆ ซึ่งหลายท่าน ทั่วไปต่างค้นหา ผมมีอยู่หลายเหรียญ เพราะว่า ครั้งหนึ่งเคยได้อยู่ใกล้ชิดท่าน ท่านก็มอบให้ ผ่านพระอาจารย์มา เป็นสิริมงคลมากๆ เหรียญนี้คือ เหรียญหมุนเงินหมุนทอง หลวงปู่หมุน ทิตสีโล ท่านมีเมตตาและศักดิ์สิทธิ์ ช่วยได้ทุกเรื่องทุกกรณี ขอให้ท่านเป็นคนดี มีความศรัทธาตั้งมั่น ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ระลึกนึกถึงหลวงปู่หมุนทิตสีโล แล้วก็ ความปรารถนา ที่ดีที่เป็นสิริมงคลถูกต้องตามศีล ตามธรรมแล้วสำเร็จได้ไม่ยาก เหรียญงดงามไม่เคยแกะจากถุง วันนี้เป็นสิริมงคล นำมาให้ทุกท่าน ได้ชมกัน สวยงาม เดิมเดิมกริบกริบแบบนี้เลยครับ และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ ฟังมาบ่อยๆครับว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับ Big Ass นะครับ ก็มานำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับ เกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ ก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับ คุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝ่ายคุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้าง อะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ